สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่บ้านแก้วตานะครับ บ้านแก้วตาบ้านพี่ฟุกนะครับผมนี่ ก็วันนี้เราจะเดินทางไป ชัยภูมินะครับผม ก็เลย เอาเจ้าถุงทองมาฝากไว้กับ ช่องแก้วตานะครับ ฝากไว้กับพี่นะครับผม ก็เลยเอาเจ้าป๋องพาเดินมานะครับผม เพราะว่า พี่อีกสิบก็ต้องขึ้นรถก่อนเจ้าป๋องนะครับแล้วก็เอาของขึ้นลงขึ้นรถนะครับเลยก็เอาพี่ป๋อง ประกบเจ้าทองมา เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ไลฟ์สดมันตัดไปนะ เพราะว่าเครื่องมันร้อนนะครับผม เครื่องมันร้อน ตอนนี้ก็รอรถ เจ้าป๋อง รถสิบล้อมารับนะครับผม เลยถ่ายคลิปให้แม่ๆได้รับชมนะครับผม เออถุงทองตดใส่เจ้าป๋องนะครับนี่ ไอ้ทองตดใส่ลุงทำไม ดูดูเปิดตูดตดใส่นะครับนี่ จะขี้ใส่ด้วยมั้งนี่ ถุงทองจะตดจะขี้ใส่ลุงหรือเปล่าเนี่ย จะนั่งงานลุงแล้ว หาเรื่องลุงแล้วหาเรื่องลุงดู ดูนะครับ เอฟ ซี ดูมันดูมันเอาตูดไปถูงานลุง เอออ่ะสนสน ก็ถุงทองจะอยู่นี่ประมาณสองสามวันนะผมวันยี่สิบที่ยี่สิบหกนะได้กลับบ้าน ได้กลับไปอยู่กระท่อม แล้วก็ ช่วงปลายเดือนนี้ว่าจะเอากลับไปอยู่บ้านนะครับ เพราะว่าเจ้าโม จะไปคัดเลือกทหารนะครับผม เจ้าโมก็อายุครบ รับใช้ชาตินะครับผม จะได้รับใช้ชาติหรือจะได้รับใช้ ใช้ผมก็รอดูนะครับ วันที่สี่มั้งเห็นว่าวันที่สี่นะครับผม เจ้าโมก็อายุครบยี่สิบเอ็ดปี ใช่ไหม นี่พี่ปองมาจัดอ้อยพี่ทองหมดเลย พี่ทองว่าลุงไว้ผมกินหน่อย เดี๋ยวลุงไปไม่มี ไม่มีใครโยนหญ้าให้หนู ตอนนี้คอนเซปต์กำลังขับสิบล้อมาอยู่นะครับผม พอเราเกียรขีดเดินกลับไปคืนเราจะป๋องมันไกลเหมือนกันนะ ไกลเหมือนกันนะ เอาตัวนั้นทำไมเดินขาแข็ง เจ้าเลือดรักทำไมขาหน้าเป็นแข็งแข็งอย่างนั้น เจ้าเลือดรัก เลือดรักเปล่าจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ผมนี่จำชื่อช้างไม่ค่อยได้นะผม พี่รุ่นไปไหนพี่ต่อย ต่อยพี่รุ่นไปไหน ตัดต้นไม้ ตัดที่ไหน ตัดต้นไปด้วยเปล่า แต่ฝ้า ดูเด้ถึงทองได้ยินเสียงรถ เสียงรถตัวเองมา ปองไอ้ปอง เบียดมา ต้องได้ยินเสียงรถ พี่ปองรถลุงรถมาแล้ว ลุงว่าก็รู้แล้วนะ พาไปหนังการ์ตูนเลยครับ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับไลฟ์สดตัดไปเพราะว่า เครื่องมันร้อนนะผม เครื่องมันร้อน โมกันก็โม กันซ้ำเลย อ๋อ
ก็ต้องแยกกันเลยครับ นี่ ตัวก็ อ้อยเต็มหลักเลยครับตอนนี้ นี่ถึงตอนก็ ต้องอยู่กับ พี่ฟุกแล้วครับตอนนี้ นู่นบอลชื่อตรอชื่อกันนะ ไหนดูดูดูอาการถุงทองครับ นี่พี่ป๋องเราก็ นี่พี่ป๋องขึ้นรถ
ไม่เชื่อมาคอย อันนั้นใช้ได้หรอ สั้น
ตัวขึ้นแล้วนะครับ
หมดแล้วเชือกสั้น มีนี้นี้นี้นั่นสามเส้น มัดมาเส้น จองมาได้ จองหมดไป เอาเชือกนั้นมัดยาวเลยไอ้ยาวมัดงามันไม่มีแล้วเชือกสั้น มันก็หายไปไหนเส้นหนึ่ง กาบต้องปองลีอยู่บนเลย เจ็บ ร้อยเจ็บ
พี่ป๋องก็ ขึ้นรถที่เรียบร้อย ส่วนเจ้าทองนี่ ปล่อยไว้อยู่กับ ลุงฟุกนะครับกับ แก้วตานะครับ ส่งไว้ผมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวดูดู ก็ไลฟ์นี้ก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ